นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพะแนงหมูสามชั้น เมนูนี้พลท็อปกินข้าวมาแล้วครับ
กินอีกครับ
ไหวเหรอ
ไหวครับ
ให้ตักก่อนไหม ให้จ่าตักก่อนนะ
เอาจ่าเลยครับ
นี่ชิ้นใหญ่ๆ จุกๆ นี่ โอ้ มะเขืออยู่ไสล่ะ น้อย กินให้พลท็อปดูก่อนครับนี่
คำว่าโอ๊ะ
คำว่าโอ๊ะ
ร้อนนะครับ
ผู้ใดกินตำบักหุ่งเป่าอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ย
เอาละ
บรรเลงน้
โอ้ เป็นยังไงล่ะ
บรรเลงครับ บรรเลง
ไงบอล
ฝากให้พลรามครับคำนี้
เอาให้พลราม นี่ครับมะเขือครับ เพิ่มประโยชน์ มะเขือบ่สุกปานใดเด้อครับ เขาตั้งใจมันบ่สุกเพราะว่าเขาหิวข้าวครับ เป็นไง ความรักตอนนี้
ความรักตอนนี้กำลังหวานชื่นนะครับ
น้องบีนะ
บีมครับจ่า
อ๋อ บีม นางหวานชื่นครับ ตอนนี้เขาไม่อกหักแล้ว ติดอะไรหน้าติดหล่อ
ติดหล่อ ติด
นะครับ น้องแต่ละคนครับ สนุกสนานกันไป อยากกินเมนูอะไรต่อไป
เฮ้ย น้อง
คิดไม่ออกเลย หรืออะไรก็กินหมด
ได้หมดเลยครับ
อืม
เพราะว่าอร่อยทุกเมนูครับ
เก่งเปล่าวะ
มันว่าจริงหรือเปล่า กูไปบังคับทหารพูดว่าอร่อยหรือเปล่า มันวาย
ไม่อร่อยจะหมดครับ ไม่อร่อยจะหมดได้ไง
ไม่ว่าจะหมดได้ไงครับนี่ครับ จุดเริ่มต้นของผมเลยแรกอะ ที่ผมทำคลิปที่มีน้องๆ มากินเนี่ย แรกผมเฮ็ดกินเองครับ ทำกินเองแล้วก็ตั้งกล้องเอง แล้วก็ใช้น้องๆ เคิร์นว่าหยังกะ ใช้น้องๆ หยิบของหยิบอะไร เอาไปมาจ่าครับ ชิมหน่อยครับ จ่าครับ ชิม กลายเป็นชิมไปชิมมา ตักให้แบ่ง ก็นั่งกินนำกันไปเลยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นแรก ผมไม่ได้เอาน้องๆ เข้ากล้องนะครับ ผู้ใดไปเห็นคลิปแรกๆ ก็สิบ่มี เป็นขาตั้งกล้องเป็นหยังเลยแบบ น้องๆ มาชิม คนแล้วคนเล่าก็กลายเป็นได้นั่งกินนำกันทั้งสี่ไปเลยครับ กลายเป็นความอบอุ่นไปเลย ตอนนี้มันมาไม่มาก็เรียกเหมือนเดิมครับ <laughs> ใช่ไหมท็อป
ใช่ครับ
ฝากอะไรถึง FC นะ ไก่อบโอ่งเป็นไงเมื่อวาน
ไก่อบโอ่งอร่อยไหมครับ น่าอร่อย น่าได้เห็นกันแล้วว่าอร่อยจริง ไม่ติงนัง
อร่อยติงนัง คำคมไหม วันนี้มีคำคมไหม
ไม่มีครับ หมวดสมชายเล่นคำคมผมหายไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ตะติ่งนัง ตะติ่งนังผมบ่อย
อ๋อ มื้อเที่ยงแล้วครับวันนี้ครับ นี่ครับ ใช้เวลาว่าง เวลาวันหยุดนะครับ ไงบอล
เมนูนี้ครับ ใครพลาด ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับ อร่อยครับ
นี่ไปกิน ครับ เจ้าบอก กล้องจับอยู่นะ
เต็มปากเต็มคำเลย
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เด็กๆ มันจะชอบเมนูนี้นะครับ เมนูอะไรนะ ไทยๆ ครับ กะทิ เนื้อบอลแซ่บบ่ อะไรถึงแม่ไหม บอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เออ เดี๋ยวผมต่อไปจะเห็นผมเต้นทุกคลิปครับ <laughs> เต้นลงคลิป
ข้าวมันเรียงเม็ดสวยดีนะ
เฮ้ย ดูไข่หงส์ มา นี่ครับ กำลังมา เพิ่งมา
ครับ ท้องเสียครับ
ท้องเสีย เดี๋ยวมากินครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวมือกล้องไม่ได้กินครับ โอเคครับ นี่ครับ ตามมาทีหลังครับ คนครู ฝากอะไรถึงแม่ไหม
ครับ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว ครับ นี่ มาทันพอดีครับ แม่ดูแน่นอนคลิปนี้ใช่ไหม
ครับ
เออ